ของยุค90ขอโทษพอดีแบบลิ้นผ่าน
กัน
การพนันการพนันการพนัน
เอาได้ปู
สมัยพี่อันเนี้ยเขาเรียกว่าลูกแก้ว มันคือการละเล่นแบบหนึ่ง
ภาษาอังกฤษ
สวยหวานหอมรีวิว
สวัสดีค่ะรีวิววันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวของยุค90ขอโทษพอดีแบบลิ้นผ่าน
โอเค อันแรกกันก่อนเลย รู้จักไหมคะอันนี้
ปักเด้งอะ
ไม่ใช่
จริงหรือเปล่า
มันคือเทปวิดีโอแกะเอ้ยไม่แกะไม่แกะไม่แกะอย่างนั้น
แม่หนูไม่มีเลย
เอ้ยอย่าให้ลองแกะนะ
โอ้ย
มันคือเทปวิดีโอ
ไม่
สมัยก่อนเขาจะดูหนังดูวิดีโอกันที่เขาเป็นแบบนี้นะ รู้ไหม
ถืออันนี้ดิ
เราทันไหม ทันหรอ
เฮ้ย
ทันดูการ์ตูนค่ะ
ทำ
พี่ยังไม่ทันเลยนะ
ทันดูการ์ตูนค่ะ
ไหนการ์ตูนเรื่องอะไรเนี่ยรู้จักไหม
อันนี้รู้จักที่แบบอันเนี้ยหนูเคยเห็นเพราะว่าหนูว่าเคยดูในที่มันแบบตอนเด็กๆชอบดูที่มันแบบที่โฆษณาก่อนที่มันจะมีโฆษณาอันที่แบบเป็นแบบฟลามิงโก้โผล่มาก็จะมีเรื่องเนี้ยโผล่มา
ได้ เดฟี่ ไม่เล่นไม่เล่น
อันต่อไปนี้เคยเห็นเปล่า
สแตมป์เหรอ
แต่ลืม
ให้ทายว่าคืออะไรไม่หันให้กล้องดูก่อนให้กล้องอย่าเพิ่งแกะ
ขอรู้ก่อนได้ปะ
พอรู้ก่อนได้ปะไม่ได้
ลูกเต๋าเสี่ยงดวง
เต๋า
มาถูกทาง
เอาอีกแล้ว
มาถูกทางแล้ว
ไหนลองดูดิว่ามันมีตัวอะไรบ้าง
โยนเมื่อไหร่ก็คือเป็นตัวนั้น
เลือกอันไหน
อะไรดีสัตว์ใต้ทะเลปลาบู่ทองเฮ้ยมีของข้างใน
ทำไมหนูได้ปลาทองอ่ะ
เคยได้ยินเขาว่าน้ำเต้าปูปลาไหม
ไม่เลย
มันคือการละเล่น
หนูได้ไก่
ของผู้ใหญ่นะ
ของผู้ใหญ่เอาไว้เสี่ยงดวง
และหนูคือ แม่
นี่แล้ว
ให้ทายว่า1 ถึง 6ก็จะได้ตัวอะไรเอ้ย
เราจะเลือก
มี
หนูได้ปู
ก่อน
อ๋อเดี๋ยวก่อน รู้แล้วสมมติก็คือมันมีเลขถึง6ใช่ไหมก็คือถ้าโยนก็คือเลือกเลขมา1
อ่ะ สมมติ
ถึง 6แล้วก็โยนได้อันไหนก็คือถ้าได้ถูกอันก็คือได้ตีคนอื่นใช่ไหม
<laughs> อาจจะเป็นอย่างอื่นแทนได้ตังค์ได้อะไรพวกนี้ <laughs> อ่ะลองเล่นให้ดูหน่อยลองทายก่อนว่าจะได้ตัวอะไร
เราต้องเลือกก่อนเลือกก่อน
ปู
พอดีเราแบบ เราอะอยากจะเป็น เป็นตัวอะไรดีแมงมุมเหรอ
เต้าอ่ะเลือกก่อนเลย
กบ
อ่ะ
กบ
ชอย
ได้กบ
ได้ปู
ได้กบ
อ่ะหนูลองทาย เอาอะไร
ปลาทอง
ปลาทอง ได้กบ
กบ
<laughs> ไหนหนูเราเอาตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร
ตัวอะไร ปู
ตะปู
ปูอ่ะไหนลองทอยเลย
โยนโยน
แพ้น้องได้ปู
ได้ปูอ่ะ
ได้กบ
เรารู้จักไพ่ทุกไพ่ใช่ไหม อันนี้เขาจัดอยู่ในหมวดเดียวกัน
การพนันการพนันการพนัน
เอาได้ปู
โอเค เก็บกลับมาก่อน อันต่อไป
มาเก็บแกหอมไม่เอาเข้าคอนะ
คืออะไรให้ดูก่อนทีหลัง
รอบหน้าหนูขอ request นะว่าหนูจะมีขอสีฟ้ามา
มันคืออะไรรู้ไหม
มาโบหนู
สมัยพี่อันนี้เขาเรียกว่าลูกแก้ว มันคือการละเล่นแบบหนึ่
ภาษาอังกฤษเรียกว่า marble
วิธีการเล่นอ่ะเกมที่นิยมมากก็คือเขาจะขุดดินอ่ะเป็นหลุม
แล้วฝังให้ไปซ่อน
แล้วก็จะเล่น อย่างนี้
อ๋อดีดแล้วก็ให้เข้าหลุม
ดีดให้เข้าหลุม
แล้วก็ให้ชน
หรือว่าดีดคนอื่นให้ถูกออกไป
แอะ
ไหนลองทำท่าให้ดูหน่อยจะใช้นิ้วไหนก็ได้นะแล้วแต่
นิ้วนี้
อย่างเช่นถ้าเรา
ไม่มีสักลูกแล้วเนี่ย
เราเอามาไว้ตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราก็ เตะออกรอบตีกอล์ฟเพราะเนี้ยให้ลงหลุม
มา
โอเคชอบไหน
หนูไม่ชอบเล่นของเล่นอะไรที่มันเก็บยากก็งั้นก็
ในนี้ชอบไหนที่สุด
ชอบ
ชอบนี้
พนัน
อะไร
ชอบอันนี้
ลูกน้ำเต้าปูปลา
อ๋อน้องเต้าปูปลา
ชอบน้ำป้าจูปา
อะไรนะ
น้ำเจ้าปูปา วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ปุยปุย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ช่องสวยหวานหอมนะคะ เป็นช่องน้องใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ